เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อย
ครับพี่น้องผม มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาพี่น้องมาต่อนกเขาครับมันบินมาแล้วครับพี่น้องนั่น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  นั่นนั่นนั่นพี่น้อง มากับเซียนทะครับ เซียนรับต่อแข่งขันเพิ่นนะครับเอาบอก ฮอตบิดมาครับแต่ว่าไก่บ่เอิ้นนะจะเอิ้นแต่บอกฮอตดอก มันขันอยู่ในตุ่มนะครับตอนนี้กำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับ ที่เสียงบอกฮอตดอกพี่น้อง นกราคา11ครับ นี่การเตรียมสถานที่ครับลกออกเป็นแปลนรถพี่น้อง เสียนทะว่าเอาให้มันได้ย่างใส่กันแบบโกโก้รถว่าซั่น อย่าให้มีแนวไปของมันว่าซั่นว่า เพิ่นกำลังเตรียมสถานที่นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ เบิ่งเอาสูตรเพิ่นไปลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้เลยครับพี่น้อง สูตรนี้บ่หวงบ่แพงครับแบ่งปันกันเล่นแบ่งปันกันเลี้ยงนะครับ มวนๆนำกันครับสำหรับการแข่งขัน เกมกีฬาต่อนกเขาใหญ่ของเฮานะครับ เป็นนกต่อดินนะครับของเซียนทะ แต่มาละ ของเซียนทะตัวหนึ่งของอยู่น้ำเบาไก่ครับเพิ่นให้เอามาเคาะแต่ว่าเป็นนกกระโจมครับออกดินก็ยัง อยากขันแหน่บ่ขันแหน่นะครับตามอารมณ์เพิ่น ก็ต้องเลี้ยงต้องเคาะกันไปเรื่อยๆนะครับเคาะไปเคาะมาเดี๋ยวก็เป็นพี่น้องมันอดบ่ได้ดอกนกเคยขันมันก็ต้องขันละ นี่ครับวิธีการปัก มาดูวิธีการปรัก เอ้ยอย่าคันหลายว่าบ่ฮู้เรื่องหมอนี่ สลับฟันปลาครับพี่น้อง มันเอาคือกันนะดิครับบักมะละขี้กระตือกเอาเลย โอ้ย มีแตนกต่อดากันนะครับพี่น้อง พุ่นมันอยู่ในห้างมันพุ่น <laughs> แขนครับหมอนี่แขน นี่ครับ เอากันนะครับพี่น้อง มีแตนกต่อดากันบาทนี่ ต่อไปเป็นการลง ของเจ้าฮอทดอก ตอนนี้มีแตนกต่อดากันดอกพี่น้อง จังมารอลุ้นกันเบิ่งเด้อครับว่า บักฮอทดอกสิเอิ้นเฉลยเข้ามาได้บ่ รอลุ้นกันครับ งานนี้อาจสิมีลุ้นหรือว่าบ่มีลุ้น อาจสิได้โตหรือว่าบ่ได้โตก็จังท่ารอลุ้นกันนะครับ จะเริ่มลงแล้ว ระยะห่างครับ นกจากบ่วงหลังแรก ก็บ่น่าจะเกิน4นิ้ว 4-5 นิ้วนี่แหละครับประมาณนี้ครับเพราะว่า ยามเพิ่นโผนยามเพิ่นบินปีกเพิ่นก็จังบ่ได้ถืกบ่วงนะครับ จึกมันออกมาแล้ว มันออกมาแล้วเจ้าฮอทดอก ฮอทดอกขาทอง อ่ะถ้ารอลุ้นผลงานเพิ่นครับเดี๋ยวเอาบักมะละไปใส่ก่อนครับ พี่น้องครับนั่น บินอีกแล้วครับบินอีกแล้ว กำลังไปครับกำลังไปหาเจ้ามะละครับ กำลังไปหาเจ้ามะละครับพี่น้อง พูดอยู่กันแท้ไกลๆกำลังนั่งรุ่นอยู่ครับครับเสี้ยนทาครับ บินขึ้นท้องเที่ยแล้วครับบ่ฮู้ว่ามันเป็นเพราะเสียนใดแต่ว่าบ่แม่นนกถืกบ่วงครับพี่น้อง นี่ บักฮอบบิทกำลังเอิ้นเอาครับฮอทดอกกำลังเอิ้นเอานกครับ นกมานำกัน2ตัวครับ แต่ว่านกบ่ได้เข้าไปตีกันเลยครับ ยังเลาะคมขวนกันอยู่ไกลๆอยู่ครับ จึงถ้ารอลุ้นกันอีกครับพี่น้อง แต่ว่าเขาไปหามาละแล้ว2เที่ยแล้วครับ บินออกเขาไปแล้วก็บินออก จักเป็นเพราะเหตุผลใด เดี๋ยวยังให้เซียนทาไป วิจัยเบิ่งครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเขามาหาฮอทดอกแล้วครับพี่น้องฮอทดอกอยู่ในระหว่างกลางไม้นะครับถ้ารอลุ้นกันเบิ่งครับ โอ้ยเขาบ่อยากติงเนาะ เซียนทาบ่ยับมาไทยเลยครับ บ่แม่นครับบ่แม่นคนละตัวครับ เบิ่งฮอทดอก เพิ่นกำลังไงกุนๆเอานกพี่น้อง อยู่ไกลๆเพิ่นครับโอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้อง กำลังย่างเข้ามาหากันครับ เขาวงแล้วครับเขาวงแล้ว กำลังโยกใส่กันครับพี่น้อง กำลังไงใส่กันกุนๆอยู่พุ่น กำลังย่างใส่กันครับพี่น้องผม กำลังย่างใส่กันครับพี่น้อง แต่ว่าบ่เนี่ยเขามาตีกันครับ เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อย <laughs> วันนี้เราก็เสร็จอีกหนึ่งครับวันนี้ก็เสร็จอีกหนึ่ง
โอ้ติดนกต่อ
ติดนกต่อแล้วครับไปเบิ่งกันครับพี่น้องไงกุบเมฆเลย พุ่นอยู่น้ำอันมาละกะย่างอ้อมมาละอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวทะเดี๋ยวพุ่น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 ทะทะทะ หรือจังได
เอาสักวันจังเอาบทแง่ฮอตบิดไปใส่
เออเอาไปเอานกซะก่อนครับ ไปเอานกซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ยทั้งนกเอี่ยงนกเขาพี่น้องเอ้ย แต่งแต่ระเรงทัดแต่งเจ้าฮอตบิดครับ ฮอตบิดจัดให้ครับพี่น้องมือนี้ สุดยอดของเซียนทะครับเจ้าฮอตบิดติดตามกันครับมันไปเมียบอยู่ไสพี่น้องเบาไก่สีน้ำไป ถือบ่วงหลังใดเรามาดูกัน เรียบร้อยเป็นปุ่มครับพี่น้อง ถือเป็นปุ่มเลยเข้าเต็มข้อครับบ่วงเซียนทะจัดให้ครับ สนใจติดต่อได้นะครับ เข้าฮอดเอวบ่เย็นนี่มาสิแน่นอนแท้บ่วงจังใด
คอ
ทั้งเข้าเอวเข้าข้อคุณบ่
ยิงไปพันคอมัน
สุดยอดครับสุดยอด เนี่ยสุดยอดของเซียนทะ
เบิ่ง
นั่น เซียนทาจัดให้ครับระดับเซียนแข่งขัน เห็นบ่นะครับมันแตกต่างกันครับนกแต่ละตัว โอ้ลายปีกกระนางาม เอาเดี๋ยวให้เซียนทาไปวิจัยเบิ่งครับว่าเป็นหยังไปฮอดเจ้ามาละแล้วบินขึ้นสองเทื่อสามเทื่อ หรือเพราะว่ามันตื่นอีหยังจังไปเบิ่งกันครับ เดี๋ยวเก็บนี่ซะก่อนครับ งามบ่
บ่บันได ธรรมดา
โอ้ก็มุกดีอยู่ดิล่ะ
ขนใสดี หางดำดีเนาะ
นี่ เส้นหางครับดำปีปี น่ะ บักฮอทดอกจัดให้ครับฮอทดอกจัดให้เอ้าอีหยังวะ
ของใหม่ของใหม่
วาย เจ้าฮอทดอกครับเจ้าฮอทดอกฮอทดอกเฮ็ดเอาย่างกู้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 มานี่ ฮอทดอกบ่สนดอกอย่ามายุ่งมันวะ สิเอิ้น
มันเตือน บ่วงผ่านมัน
ครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมหลายเด้อครับที่ติดตามรับชมบ่าวไก่เป็นลำแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับสำหรับมื้อนี้เฮากับมันๆตัวนึงฮอทดอกจัดให้ครับบ่าวไก่กับเซียนทากสิพากันเลาะไปเรื่อยๆนะครับซ้ำได้กินข้าวเช้า มายามมื้อเช้าครับ ซ้ำได้กินข้าวกินน้ำกันกสิพากันเลาะหา ไปน้ำปลาน้ำดงนะครับ
เขาเศร้าแล้ว
ข้าวเช้ากินข้าวเช้าแล้วก็จังว่ากันใหม่อีกยกนึง สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ให้น้องผมอยู่ดีมีแห้ง สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อครับลำๆรวยๆสุขุสุขคน ปีใกล้สิปีใหม่แล้วขอให้พี่น้องผม ได้เงินได้ทองหลายๆลำๆรวยๆหลายๆให้วิตจากโควิดโควงนี่ล่ะเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม